ทีนี้พอโยมมีสติคือการที่ทิ้งอารมณ์ ความคิดเหล่านั้น หรือเลือกเฟ้นว่าเอ๊ะทำไหนมันไม่ดีไม่ควรไม่เอาสละออกไป แล้วเราเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับลมหายใจ คือกายของเรา จิตเราก็จะ อยู่กับกายตั้งมั่นอยู่กับกายนานขึ้นนานขึ้นใช่ไหม การที่จิตตั้งอยู่กับกายได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นเรื่อยๆ จึงเรียกว่าเป็นความตั้งมั่นของจิต หรือเรียกว่าสัมมาสมาธิ จิตมีสมาธิมีความตั้งใจมั่นใจมันตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียว ซึ่งทุกคนฝึกได้ทำได้อยู่ที่ความเพียรของแต่ละคน ไม่ใช่ฝึกไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ นะ นั้นทุกคนสามารถทำ8ข้อนี้ได้มรรคมีองค์8เนี่ย8ข้อทุกคนทำได้หมด นะ สัมมาสมาธิ ย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาสติ ดังนั้นคนที่มีสติการระลึกได้กลับมาเรื่อยๆสมาธิจะเกิดขึ้น ถูกต้องไหม ถูกต้องเลย มรรคมีองค์8จะถูกกระทำ ไล่ลำดับกันมาอย่างนี้ เรื่อยๆนี่เป็นอย่างนี้ มรรค8ข้อเนี่ย สามารถรวบยอดได้ ด้วยการ นั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว มรรค8ครบเลย นะ ดังนั้นโยมมารู้ลมหายใจเข้าออก โยมกำลังเรียนรู้กระบวนการทำงานของจิต กับรูปนามว่ามันทำงานยังไง เป็นสัมมาทิฏฐิใช่ไหม คิดก็ถูกต้องความเห็นก็ถูกต้อง ขณะอยู่กับลมหายใจ พูดผิดไหม ไม่ผิดเพราะไม่ได้พูดผิดอะไรสัมมาวาจาครบ มีการกระทำผิดอะไรไหมไม่มี สัมมากัมมันตะ นะครบ มีอาชีพอะไรผิดไหมไม่ผิดสัมมาชีวะครบ ขณะนั้นกำลังทำความเพียรใช่ไหมเป็นสัมมาวายามะครบ สติระลึกได้กลับมาอยู่กับลมหายใจตลอดเป็นสัมมาสติ ใจตั้งมั่นอยู่กับลมคือกายเป็นสัมมาสมาธิ อริยมรรค อริยะคือประเสริฐมรรคคือหนทาง หนทางอันประเสริฐ8ประการถูกกระทำด้วย ข้อข้อเดียวคืออานาปานสติสมาธิ นะ นี่คือ การที่พระองค์ตรัสโดยย่อ นะ ดังนั้นการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันลึกซึ้งถึงขนาดมรรคแปดครบ ไปได้ถึงมรรคผลนิพพานคือความไม่ตาย พระองค์จึงตรัสว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม คือใครไม่ลืม เอาจิตอยู่กับกาย อมตะ แปลว่าความไม่ตาย ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมไม่ลืมอมตะ